สบายดีลูก
บ่ อืมใช่สิ
สบายดี
บายดีกินข้าวเด้อ
บ่ได้เฮ็ด ได้คือเอา
กับซุปเห็ดบ่
ปั๊บ
สบายดีไหมลูกวิว
ไอ้แช่หมูมันอยู่ยันนอกกระจะปิ้ง
หมูก็มีแต่ชีสมัน
อืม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 
อีได้สบายดีเลย
เอาเลย ประจำให้บ่เอาเนาะ
สบายดีบ่ยากแท้
อะไรอัน
สบายดีเจน
จับจะบีจับจะบี
รีบมือเดียวรีบเดียว
อืมมีความใหญ่แฮะว้าว
สบายดีลูก
เออเห็ดใจ
สบายดีว่าง่ายปะ
ไปดีป้าลุงวะ
แซ่บไปสบายดีสบายดี อืม ว่าหลายเทื่อ ข่าวเลย
เอา
ก็สุเฮ็ดเด้อ
ปั๊บ
เอาข่าวใช่ไหมลูกเอาข่าว
หนึ่งมันกันมันหนึ่งมันหมักรัวตรง
อืมเป็นมักเลยเอาพาอยู่
ข่าวใช่ไหมลูกเห็ดเปื่อยอะไรมันนี่คือกินนั่นน่ะจับขางมันได้ลูกจับขางมันฉีกดูได้ มันลอกกินแต่หนังมัน เออ
แต่กินหมูก็มักหนังมันเลยนะ
อืม
เนี่ยคือ
มักแล้วก็มันมัน
ตุ๋ยได้กับกินตุ๋ยบ่
กับน้ำมันมันอยาก
อืม
กินกับข้าว จะตีจะได้บ่บ่
บ่ได้
เออเป็นอย่างที่เหนียว
มันจะของมาตากแดดแล้วบัด ตากมาให้เกลือ
กัดกัดใจใช่
คือสิบตัวก็มันเนาะ
จก
ตัว
มันว่าสิตกตอนบ่าย
เก้าเพิ่นนะตอนบ่ายนะ
ตามมันเว้า ตอนนี้ไม่มาครับ เอาเข้าแล้วก็นะฮะดีผมนะ เออ เออ
เพื่อนโดน
พอดีมันดื้อ
มือ
เนาะ
กินกับปั้นไม่อ้วนซะ
อืม
นี่นี่
มันดื้อมันดื้อ
กินแล้วไปไปล่างที่เดียว
เบิ้ง
เห็นไหม
ดื้อกลัวหมูวัดมาตอน
ไก่นี่มันกินมันกินต้องเปื้อน
แม่แม่กัดปะ
อืม
ผ่าห้องนั่นน่ะ
เอาอย่าง
ห้องอันเตาอบนะ
อืม ก็เดี๋ยวเช้าเลยเนาะ
อืม พักเลย
เดี๋ยวเลย
มาเต็มปากก็ล็อกอะไร อ้าว
มันแซ่บจริง
บานเนาะ
ยำรวยรวย
เสียเบอร์ตะวันอะไรนี่ ลองปลูกบางเรื่องแค่สองหมัก อืม
ๆกัดไก่ฮะ
อืมขึ้น
แซ่บ
คือเนี่ยกินนานแล้วคืนเนี่ย
เผ็ดใส่หมักทวน
บกลุ่มมันเป็น
เขายามากินขนมปังอีก
บกลุ่มจะไปเกิดชาติมายังกินมันทั่วได้อยู่ดิ ตู้ปินมากลับเมื่อวาน
เหนื่อย
อ่าเนี่ย
อยู่อยู่หน้านะ
ก็เลยกำนะ ไปกินแล้วปลูกพ้น ปลูกพ้นแล้วข้าใส่หัวไปชักใส่อันตำหินหัวนั้นเนี่ย
อืม
มันบ่ตายมันอยู่ผม
ไปเมื่อนั้นไม่ได้เบิ่งหัวเมื่อทั่ว ทั่วเลยเขาเจ้าเจ้าหน่อไม้
เขาเก็บเขานั่นเขาปิดได้กำนึงบ่
อืม
ปิดวันนี้ก็กำน้อยนึง
นั่ง เราต้องตื่นแต่เช้าแล้ว หาตามล่าแล้ว
หน้าในแต่บ่ หาตำหน้าในแต่
ตามล่าได้แต่ก็ตายพ่อนี่แหละตาจ้อยบ่
มันอยู่ใส่ มันอยู่ใส่
อยู่สารวัตรพ่ออยู่ปากเซ่
ไปเอาอยู่พุ่นบอก
ไปพุ่นแล้วมาบ่ได้
มา
มาบ่หมูรถมาเนี่ยนะจักทางนะจัก เอาน้องคือว่าไปไปเฮียนอยู่ไทยบ่ เนาะ
ยินว่าคือ
ถึงอ่ะ มันจะยากตัวสองคนนั่นแหละบ่
คนลำบากสำคัญเนาะได้ก็ได้
ตาดิ
เห็นว่ามันงานเด้งเด้งอยู่
เล่นยัง
เอาเห็นว่าคือว่าจิตนะ
อืม
เอาเขียงมานะ เอาจิตทายขึ้นนะ
อืม เล่นยังนะเล่นแบบแบบ
เด้งแบบว่าอยากอยากเส้นนั่นแล้วอยากเส้นมันจบแล้วว่าของจะเป็นของไทยอยู่หั่นแหละอันเก่าอันได้ยากอันเก่าแล้ว ไอ้บางทีก็เลยว่าอืมต้องต้องขึ้นกับไอ้เตียงเด้อเฮากับบ่ฮู้นำหรอ
อืม
ตัวตัวบ่เอาเลย
อืม
ให้เตะรถวะ
อืม
เตะจะบอกว่ามันหนู
มันบ่เอากะงามช้างขาย
ให้ทุก
อืมตัวจกก็บ่ให้ ให้เดี๋ยวน้องมันก็เลยอยู่ ต้องให้ฮะ
ลำบากสำคัญนะ
ให้ก็บ่เอาให้ก็บ่เอา
อืม
อาจจะให้ตุก ปัญญาจะสินั่นนี้ บ่ให้ แม่นบ่
อืม
มึงจะเอาเฮ็ดหยังอีตุกเอาอีก ลำบากใจมันอีก ให้ชูไปหาหมุน
กอเปาะอันนี้กออ้อยมาเลย
อืม ดูทำเนาะ
ไป
มันบอกมันจะอยู่ทำ
ไปสารวัตร
ให้ตุกหัวมันก็ได้อยู่อยู่อ่ะ บ่ต้องให้ในเมื่อเขาบ่เอาเนาะ
อืมลูกหลานแมงกัด
ขายสิซอยผู้อื่น บ่มีผู้ซอยก็ เก็บไว้
พอให้ยินลูก
แม่จะดีว่าจะให้ ลุก
นั่นได้จังหวะเอาขึ้นมาถ้าให้จุกอ่ะไอ้จุกลำบากใจอีก
อืม
อืม
แม่นี่แพงอยู่สิ
เอาเนาะเห็นได้ค่ะ ใครสิเอาให้เท่าไหร่ มีตุกมึง
ใบให้ได้ชัวร์ว่า
มึงบ่ต้องเอาอีกอย่างที่นะแหวะ
เอาคือทั้งนี้บ่ได้ที่ไฟได้บ่ได้
อืมถ้ามึงเอาเพิ่น
ใบให้ได้ บึ้มอะไรอันใดมันเจอจะเจอใดอันใด
นั่งก็ดีลูก มันสิแชร์กันอีกนะ
อืม
ตัดใจใช่
คนไว้เท่าไหร่เองปึ๊บบัดเดียวแล้วมันเห็ด
เออ ได้แล้ว
ได้ไหมนะ อืมมันหลังพริก
เห็นแล้วเก็บแดง เห็นใจง่ายออก
แหนรถแหนรถ
มากับบุกตู้กลางคืน นอนกันนอน
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เอาเต็มที่แล้วให้ ให้ไม่ได้หิมได้หิมที่ไม่ได้จ้ำแจ่วพริกแล้วบัดนี้
เอาเข่าทำไม เข่าทำไมจะหน่อยอ่ะ
มือมือ
มากินซุปเห็ดแน่จ้ะ
เข่าทำไมอ่ะ
เริ่มเปื้อนจะผูยัง มันเปื้อน
น่าก็หน่อยพอดอกอันนี้
ผู้จ้าในผู้จ้าในมือน่ะจ้าเออ
น่า มันเก่งนี่ ยังแง่นะ ฮะ
กินอะไรกินอะไร
กินชุบเพชรนี่บ่ กินชุบเพชรนี่บ่แง่นะ
ลืมลืมกับพัดกินอะไร
แล้วต้องขอคนรับเนี่ย
นะ ตื่นมาแล้วก็
ระบายก่อนเลยดิ
อืมระบายก่อน พักเรื่องมัน
อืม
บ่เอาอีกว่าลูกเขา อืม
งามงามงาม
เอาอีกลูก
ตั้งมือ
ยาละบ่
จะได้
ไปล้างน้ำมือตู้ไว้
มาไหม
จะจะบูมเร็วเลยบ่บูมบูมเออเย็นนั่นลูกกัดแข้ง
เอาไปอาบน้ำให้กินนะ
มาล้างมือ
ล้างอยู่คนบ่อยเนาะ ล้างก่อน
เออ เออ
นั่นน่ะตัว ไอ้วะ
อืม น้ำบ่คือยังเสียงใจเกียบ
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง อืมอืมมันบ่กินดอกอันนั้นน่ะ ใช่ปะใช่ปะ
โอ้เห็นทุ่งบ่ โอ้ยตายแล้ว
อืม ล่างว่าปากเนาะ ขี่อันขี่ไก่ก็ยังติดปากอยู่ ข้างหลังอ่ะ ที่มันกินข้าวเพื่อนบัวกัน เด้อไปเด้อ
ที่ได้เขาเจ้ากู คู่พวกนี้เขาได้กินยังไงฮะ
หาย
เออมันจักฮะ
พี่ ห้องมากินพี่แม่นที่ห้องเขาพุทธ
เฮ้ยบิวบ่ได้ขายอะฮะ
อืม
เอ้ยบิวบ่ได้ขาย อืมหนาเป็นเต้นบ้าง
คนบอกขายเปิดให้นั่นน่ะ
อืม
อืม
เอา
ตัวชื่อหน่อยโพดเพิ่นวะ
ไม่เอา
ไปให้ไม่ตู้
ยัง
จักแมงแล้ว
แมงบิวเออ
เพิ่นพากมาให้ไม่ตู้เพิ่นว่า
เหนียวนะ
แมง แมงแข็งไหมลูก
ขอบใจสะ
ยังไง
แมงเกาะ
อ้าวมันชุบแล้วมึงบัญชีญาติตายยังไง
อืม
ใช้ฉันจูง
มันดูกลัวป่ะ
เอาเอาไปให้แล้ว
มีควมนะ
ไม่ชิมสมหมด
โอเค
กี่ละปะ
จบหูดังไป
ไม่ชิมสม
ให้นำ พวงแน่นอนลูกขายไปดิ
เมื่อยังถึงเมื่อยังถึงบ้าน
เอาหมอกระเบาเบาว่าจะมาเบิ่งอยู่ในวันบุมี
ผมมีนะบริยานบริยานนะตั้งผมมีดิ
แน่ เออว่าจะมาเบิ่งอยู่บ่หาได้ว่าบุมีว่ะ ชื่อกระเป๋าว่าแชร์กระปั้นน้ำตก
อืม
บ้านแรกมีเช่านี่นะได้ว่าสองสอง
อืมอืมแป๊บนึงอย่าอย่าคั่วอย่าคั่ว
เอาว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวตู้ตู้แล้วตีแล้วว่ะ
เดี๋ยว บ่เห็นยังเชื่อ
อ้าวแม่นนะไต
วันนี้จะเอาหมาเอามาทับไป
ไอ้ลายยุรุมน้ำมันนะ
เราพริกก็มา
เออ
ชามแก๊ส
พูดว่า
แก๊สหนึ่งชองแทนทบอุ้ย
เอามือเปื้อนเนาะ
กินข้าวก็ได้หรอ
อืม
เอออยู่เนาะบ่ไหวได้มีแต่กินน้อยเอานุ่มโขกว่าให้เพิ่นบ่เพิ่นเราบ่แซ่บได้ทุก
อืม
เพิ่นมาไม่ตู้ยืนชงมึงไม่เราบ่แซ่บแล้วว่ะ
อืม
โจหัวพี่นักกระกระโดดอะไรกันวะ
กินนุ่มยัง
เอานุ่มนั่นเด้เฮ้ย เอายังเอายังเอารถ
จัดเท่าไหร่
เขียนหก
สองแสนหก
อืม
หกสิบห้า
สองแสนหกสิบห้าบาท
เราถ้ากินเลย
สามแก๊สเนาะ
สามแก๊ส
เจ็ดแสนเก้าสิบห้า
แล้วก็นุ่มตัวนั้นทองเชนเช้า
สองแสนเก้า
นุ่มมานั่นได้ใบเอานุ่มปุ่นนั่น
สองแสนเก้า
เออ
หนึ่งล้านสิบห้าพัน
เออ
กินละ
เดือนนึงว่ะ
อืมอืม บักแมวมัน
อืม
ไป
อืมผมเข้าไป
มันได้สิบห้าพันเนาะ ตอนนั้นมัน
ตาย ให้กินได้แท้ ตาย
ได้เงินแม่ฝากมาบ่ ได้เงินแม่ฝากมานะบ่
อืม
อืม
หากมากูเดือนมันน่ะบ่กุ้มได้ใบ มึงคิดบางแน่มันกินเดือนนึงเจ็ดแก๊สแปดแก๊ส
สองมือแก๊สสองมือแก๊ส
เอากับแม่เด้อทำกันเขาบอกพุ่นน่ะบอกเนาะ
ฮะ
ผ่านมากูเดือนเกือบมันน่ะบ่ไหวเดี๋ยวเดือนนึงเจ็ดแก๊สแปดแก๊สตัว
อืม
บอก แม่นว่าบ่ผ่านเนาะผ่านน่ะผ่านอยู่ล็อกมันน่ะดีโลเด้
ถาม
แม่นนะก็ว่าเดือนอันมือนึงจออันต่อกัดจำกันไก่น้ำหวาน
อืม
บ่ผ่านนี่ก็จะติ
เดี๋ยว ไล่เอาอย่างเดียวบาทจะไล่อย่างเดียวเอาได้ไหม เอายัง
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาได้ไหม
อิ่มมันคือบ่อยากที่บัดนี้บ่ อืม เขาก็หาฝนพี่น้องเอ้ยแต่ฝนตกห้ามมัน ยามมันออกงอกเนาะ มันเกี่ยวลายก็ย่านมันแบบฝนตกมาใส่แบบเขาบ่งาม
แม่ใครบอลเพิ่นกิน
อืม ไอ้มันกัดไอ้หันดู ยาละบ่น
อืม เดี๋ยวกว่า
มาสิครบนั่น
นั่งอยู่ซื่อแน่
อืมเมื่อกี้เราไปเช็ดหน้านี่ฮะ
อืมให้เชิดโลดเชิดโลดข่อยมากไปซั่นแหละ
ไป ไปอยากไปสร้างมา
ข่อยมากให้เจ้าเชิดไปซั่นแหละ
อ้าวเว้ย
ไป
แม่ กิน
อ๋อบ่กิน
ไปกินสอบเรียน
อะไรนี่ทอง
เป็นคือสิบแปด สิบแปด
แปด
สิบแปดบ่คือแปดไปแล้ว
แปด
แปดพัน ดึงดะดึงดึงดะดึงดึงดึงดะดึงดึงดะดึงดึงดึงดะดึงดึง
เออเอาเลย ให้ข้าตายไปเบิ่งอันนี้แล้วบานนี่ ว่าไงเพิ่น ไปไปดิบอกน้องไป คนเขาเข้าก่อนบอกคนเจ้าข้ามไป
ไปไป
บ๊ายบาย
อิ่มแล้วเราเรียกเขากินป้าจ้าปะเรียกเขากองกูปะ เผ็ดเผ็ด เอาลง ก็ตึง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 คนขี้ดื้อไอ้ขี้ดื้อน้ำเขาโอ้ยเอ๊ะ บ้าน โอ้ย ขี้ดื้อแท้ โอ้ แม่ แม่ไม่ได้ให้จ้าแม่ให้มา ต้องหัวแม่เลยขอโทษได้ไหม ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน มากันมา พี่ดื้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อน เออ เดี๋ยวหากัน เจอไปแล้วเห็นไปแล้วเห็นไปแล้ว เอาแพงแม่นะ แพงแม่ ว่าให้ตีตีว้ายเผาหูกัน เอาแพงแม่ แพงแม่แพงแม่นะโอ้โอ้หัวชนกันเลยนี่ ก่อยได้ก่อยแล้วเจ็บไปด้วย มามามาแพงแม่นะแพงแม่นะ ไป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 บุเอานมมากินได้นี่แต่บ่แพงนี่ แพงกันกัน บดได้ได้นี่กูมีบ่มานี่ คือนี่ลืมซื้อใช่กินนมใบบิวได้กินน้ำกันได้ ถือกันอยู่ เนาะ กินของเอื้อยก็ได้กินของน้องก็ได้ ไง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 อ่ะสุจากันสุจากันสุจาปลาลุงกันจ้า จ้ากันเด้อปลาลุงเด้อ ลาก่อนโอ้ โคตรพอ โอ้ อย่าเฮ็ดแม่ เด้อ โอ้ หัวเฉยหัว หัวเฉยหัวเฉยหัวเฉย ลาก่อนเด้อป้าลุง พ่อเจนนี่คลิปใหม่เด้อ คลิปนี้เจนลาไปก่อน อืม อย่าเฮ็ดฝากเออลูกบอกป้าลุงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจนนี่เนี่ยเด้อ ให้เจนนี่คิดดื้อกดกดโป้ให้เจนนี่คิดดื้อเด้อ บอกค่ะความโฆษณาเจนนี่เด้อ ถึงคลิปนี้ไม่ใช่มานะ โอ้ยรถตู้ไม่มานะรถตู้รถตู้ไทยได้นะรถที่ไทยมาหา เสียงสาวบ่ ไปไปไปลาไปลูกไปสบายดีไหมสบายดีไหมก็ยิกคอไหมพี่พี่พี่กล้องเลยพี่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 ลูกสบายดีอยู่พี่สบายดี สบายดี จ้าเออสบายดี บ๊ายบาย บาย อืม ได้ปลาดุกเลย ตื่นมันขี้ดื้อเด้